10 อันดับนักเลงหัวหน้าแก๊งที่ชกต่อยเก่งที่สุดในการ์ตูนเรื่องนี้มีใครกันบ้างครับ โดยข้อมูลในคลิปนี้เราก็จะพูดไปถึงตอนที่จบภาคเทนจิกุนั่นเองครับ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับผมคลิปนี้ครับเราอยู่กับการ์ตูนเรื่องโตเกียวรีเวนเจอร์ครับกับการจัด 10 อันดับหัวหน้าแก๊งที่เก่งที่สุดแข็งแกร่งที่สุดนะครับคือการ์ตูนเรื่องนี้เป็นการ์ตูนนักเลงครับก็จะมีแบบเป็นแก๊งเป็นก๊กอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วแต่ละแก๊งนั้นก็ไม่ได้แปลว่าจะต้องมีหัวหน้าแก๊งคนเดียวครับคือบางทีนะครับแก๊งโดนถล่มไปครับก็ล่มสลายไปครั้งหนึ่งครับฟื้นฟูขึ้นมาใหม่ก็มีหัวหน้าแก๊งคนใหม่ขึ้นมาทดแทนครับก็จะแบ่งเป็นหัวหน้าแก๊งแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นอะไรไปครับทำให้การ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยแก๊งนะครับมันก็มีเยอะพออยู่แล้วนะครับหัวหน้าแก๊งก็จะมีเยอะขึ้นไปอีกนะผมเพราะว่าแต่ละแก๊งเนี่ยครับก็จะมีแบบหัวหน้าแก๊งหลายรุ่นอะไรเข้าไปด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันครับว่า 10 อันดับหัวหน้าแก๊งครับที่ชกต่อยเก่งที่สุดเป็นนักเลงที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับจะมีใครกันบ้างและแต่ละคนนั้นจะอยู่ในอันดับที่เท่าไหร่ครับเริ่มต้นด้วยอันดับที่ 10 ขอยกให้กับคิสกิก่อนเลยครับบางคนอาจจะงงว่าคิสกิเคยเป็นหัวหน้าแก๊งด้วยเหรอนะครับก็เป็นหัวหน้าแก๊งนะครับแต่เรื่องที่คิสกิเป็นหัวหน้าแก๊งนี่ครับน้อยคนที่จะรู้นะครับคิสกิเนี่ยแท้จริงแล้วครับเขาว่าเป็นผู้ก่อตั้งแก๊งบารุฮาระนั่นเองครับแก๊งเทวดาไร้หัวครับเขาเป็นผู้นำสูงสุดของแก๊งนี้แต่ว่าเขาเนี่ยจะไม่เปิดเผยตัวครับโดยจะใช้ตัวฮันมะเนี่ยครับเป็นคนออกหน้าแทนครับนั่นแหละครับจึงนับได้ว่าตัวคิสกินะครับก็เป็นหัวหน้าแก๊งบารุฮาระนั่นเองครับเขาอยู่ในอันดับที่ 10 เป็นเพราะว่าเขาเนี่ยครับเรื่องชกต่อยต่อยตีเนี่ยครับคืออ่อนมากเลยผม เรียกว่าแทบจะไม่ได้มีพิษสงหรือความร้ายกาจความแข็งแกร่งแต่อย่างใดครับถ้าเกิดว่ามาวัดกันด้วยกำปั้นนะครับอันดับที่ 9 ทาเคมิจิครับอย่าเพิ่งงงนะครับว่าทาเคมิจิเคยเป็นหัวหน้าแก๊งกับเขาด้วยเหรอครับผมก็ถือว่าเป็นเหมือนกันครับผม โดยตัวทาเคมิจิเนี่ยรับสืบทอดเป็นผู้นำของแก๊ง Black Dragon รุ่นที่ 11 ครับผมก็จะเคยเป็นหัวหน้าแก๊ง Black Dragon รุ่นที่ 11 นั่นเองครับแต่ก็ถือว่าเป็นไม่นานนะเป็นแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นเองครับการที่ทาเคมิจิได้กลายเป็นหัวหน้าแก๊ง Black Dragon เนี่ยครับก็มาจากคำขอร้องของอินุอินั่นเองครับอินุอินี่คือมองว่าทาเคมิจิเนี่ยมีความเหมือนมากๆนะครับกับชินอิจิโร่ที่เป็นผู้ก่อตั้ง Black Dragon รุ่นแรกครับทาเคมิจินี่ถึงกับฮึกเหิมขึ้นมาเลยนะครับลุกขึ้นเลยนะครับมีคนอวยอยากจะให้เป็นหัวหน้าแก๊งอยากจะให้ฟื้นฟู Black Dragon นะครับก็เลยรับตำแหน่งหัวหน้าแก๊ง Black Dragon รุ่นที่ 11 ซะเลยนะครับเรื่องการชกต่อยครับจัดให้อยู่ในอันดับที่ 9 ครับอันดับรองโหลครับเหนือกว่าคิสกิอันดับเดียวนะครับผม <laughs> คือก็ต่อยไม่ได้เก่งอะไรเหมือนกันอยู่แล้วนะครับที่ผมจัดอยู่ให้เหนือกว่าคิสกิเนี่ยเป็นเพราะว่าเรื่องการต่อยตีก็เคยมีชนะอะไรกับเขาบ้างเหมือนกันนะครับอย่างตอนคิโยมาสะนี่ครับก็แบบมีพลังคึดนะจนเอาชนะคิโยมาสะได้เหมือนกันครับพอมีเครดิตติดไม้ติดมืออะไรกับเขาบ้างนะผมที่เคยชนะคนอื่นเขานะอันดับที่ 8 ครับขอยกให้ซาโนะชินอิจิโร่เลยครับผมแหมซาโนะชินอิจิโร่นี่ก็จริงๆแล้วไม่ค่อยได้ต่างกับทาเคมิจิสักเท่าไหร่นะผม เป็นผู้นำ Black Dragon เป็นผู้ก่อตั้ง Black Dragon ครับแต่ก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วครับว่าเป็นคนที่ต่อยตีไม่เก่งอะไรเลยครับไมกี้ในตอนเด็กๆเนี่ยยังแซวชิจิโร่ยังบ่นชิจิโร่อยู่บ่อยๆเลยครับว่าทำไมคนแบบนี้ถึงเป็นหัวหน้าแก๊งได้นะครับทั้งๆที่ต่อยก็ไม่เก่งนะครับแต่ที่ผมให้ชิจิโร่อยู่อันดับ 8 เหนือกว่าทาเคมิจิกับคิสกิเนี่ยผมมองว่าคือชิจิโร่เนี่ยเขาเป็นคนโตไปแล้วไงครับผมก็เป็นพี่ชายของไมกี้ที่อายุต่างกว่าไมกี้10 ปีนะครับคือโตมากๆนะครับถ้ามาชกต่อยกันจริงๆก็คงจะดูดีกว่าทาเคมิจิแล้วก็คิสกินิดนึงละมั้งนะผมก็เลย จัดให้อยู่ในอันดับที่ 8 นะ อันดับที่ 7 ครับ ขอยกให้ชิออนไปเลยครับผมชิออนเนี่ยครับก็จะเคยเป็นหัวหน้าแก๊ง Black Dragon ด้วยเหมือนกันครับผม แต่ว่าเป็นหัวหน้าแก๊ง Black Dragon รุ่นที่ 9 ครับ เรื่องฝีมือเนี่ยครับถึงแม้ว่าจะเป็นระดับหัวหน้าแก๊งมาก่อนนะผมมองว่าคงไม่ค่อยเก่งอะไรมากนะครับ แถมในการ์ตูนนะครับก็แทบจะไม่ได้มีฉากโชว์ของอะไรสักเท่าไหร่ด้วยครับ แก๊ง Black Dragon รุ่นที่ 9 ครับ เคยโดนแก๊งโตมันถล่มมาแล้วด้วยครับผม โดยในตอนที่แก๊งโตมันถล่ม Black Dragon ครับก็คือเป็นช่วงก่อตั้งแก๊งโตมันด้วยซ้ำครับคือก่อตั้งแก๊งโตมันขึ้นมาเพื่อที่จะไปมีเรื่องกับแก๊ง Black Dragon นะครับตอนนั้นพวกไมกี้นะครับพวกชุดก่อตั้งแก๊งโตมันยังเด็กๆด้วยกันทั้งนั้นนะครับผม แต่ปรากฏว่าแก๊ง Black Dragon ที่อยู่ภายใต้ผู้นำรุ่นที่ 9 อย่างชิออนนะครับผมก็พ่ายแพ้กับพวกเหล่าเด็กๆ ที่เพิ่งจะก่อตั้งแก๊งขึ้นมาใหม่ๆซะงั้นนะครับผมโอ้พ่ายแพ้ยับเยินอะไรกันไปครับแล้วที่ฮาคือในภาคเทนจิกุนะครับชิออนเนี่ยเขาก็จะเป็น1ใน4ราชาสวรรค์นะครับแหมมีฉายาด้วยนะครับว่าเป็นหมาบ้าของเทนจิกุนะโอ้ฉายาน่ากลัวมากเลยฮะมาเผชิญหน้าต่อสู้กับเปยังครับปรากฏว่าโดนเปยังนะครับรองหัวหน้าหน่วยที่ 3 ของแก๊งโตมันซัดทีเดียวร่วงครับ มึงจะโผล่มามีบททำไมวะเนี่ยโผล่มาให้เขากระทืบแท้ๆนะครับมาถึงอันดับที่ 6 กันบ้างครับโอซานาอิเขาเป็นหัวหน้าแก๊งเมบิอุสรุ่นที่ 8 ครับฝีมือก็ต้องบอกว่าเก่งพอตัวอยู่ครับตัวเขาเองเนี่ยครับเป็นมวยด้วยครับในตอนที่ต่อสู้กับปาจินนะครับปาจินที่ว่าเก่งๆและเป็นตัวบู๊นะครับแทบจะทำอะไรโอซานาอิไม่ได้เลยครับคือ ไอ้เจ้าโอซานาอิมันก็แบบมีความโกงในตัวมันเองอยู่นะครับคืออายุเยอะเป็นเด็กโตครับสูงใหญ่ครับแถมยังมีทักษะการต่อสู้แบบเป็นมวยด้วยนะครับสุดท้ายก็คือเขาเนี่ยครับเล่นงานปาจินซะแบบพ่ายแพ้ยับเยินอะไรกันไปครับส่วนทางด้านอันดับที่ 5 ครับโมจิสกิคันจิครับหรือว่าเจ้ามอจจี้นั่นเองครับในอดีตนั้นเคยเป็นหัวหน้าแก๊งจูเกมุครับฝีมือก็แข็งแกร่งสุดๆเหมือนกันครับวีรกรรมในอดีตและสิ่งที่เคยสร้างชื่อเสียงเนี่ยก็คือมอจจี้เนี่ยเคยถล่มพี่น้องฝาแฝดอย่างสมายลี่แล้วก็แองกลี่มาแล้วครับคือในอดีตเนี่ยทั้งสมายลี่แล้วก็แองกลี่นะครับก็เคยมีแก๊งซึโกอากุเป็นของตัวเองครับแต่2คนนี้นะครับก็แพ้มอตจี้ทั้งคู่เลยนะครับในการดวลตัดสินนะครับเพราะฉะนั้นมอตจี้นี่ก็เก่งแข็งแกร่งสุดๆเหมือนกันครับอันดับที่ 4 ฮันมะครับผมไม่ต้องงงอีกเช่นกันครับว่าฮันมะเคยเป็นหัวหน้าแก๊งด้วยเหรอครับก็ให้เครดิตเขานิดนึงครับ ในตอนที่โอซานาอิพ่ายแพ้ให้กับไมกี้นะครับนับว่าตอนนั้นเนี่ยแก๊งเมบิอุสก็ต้องล่มสลายอะไรกันไปครับแต่ก็มีฮันมะนะครับผมมาทำการรวบรวมแก๊งเมบิอุสหลังจากนั้นทันทีครับเขามาเป็นหัวหน้าแก๊งชั่วคราวของแก๊งเมบิอุสนั่นเองครับก็คืออาศัยช่วงโอซานาอิออกจากแก๊งไปนะครับเจ้าฮันมานี่ก็มาเสียบทันทีครับโดยฮันมาเองก็มีฝีมือดีที่แข็งแกร่งครับถึงแม้ว่าฮันมาจะเพิ่งเข้ามาในแก๊งนะครับแต่พวกเมบิอุสเองก็กลัวฮันมาอย่างมากครับฮันมาก็ครอบครองเมบิอุสอย่างเสร็จสรรพในระยะเวลาอันรวดเร็วครับก็มีการยกแก๊งเมบิอุสนะครับมาทะเลาะต่อยตีกับแก๊งโตมันด้วยครับฝีมือดีเอาเรื่องอยู่เหมือนกันครับสำหรับฮันมาครับเคยรับลูกเตะไมกี้มาแล้วนะครับต่อสู้ยื้อยุดฉุดกระชากกับดราเก้นได้อย่างสูสีช่วงระยะเวลาหนึ่งครับอันดับที่3ครับชิบะไทจุหัวหน้าแก๊งแบล็กดากอนรุ่นที่10ครับเจ้านี่ตัวใหญ่เบลเลอร์บัตเทอร์นะ ตัวใหญ่พละกำลังมหาศาลครับแถมโหดด้วยครับผู้หญิงไอ้เจ้านี่ก็ไม่เว้นนะครับต่อยเตยกระทืบไม่เลี้ยงนะครับจิตใจทำด้วยอะไรนะอันดับที่2ครับอิซานะเคยเป็นหัวหน้าแก๊งแบล็กดากอนรุ่นที่8ครับว่ากันว่าแก๊งแบล็กดากอนภายใต้การนำของอิซานะนะครับเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้แก๊งแบล็กดากอนเนี่ยเป็นแก๊งสุดโฉดชั่วช้ามากที่สุดแก๊งหนึ่งในประวัติศาสตร์เลยครับคือทำสิ่งผิดมาทุกอย่างครับชั่วช้าเร็วทรามแบบไม่มีที่ติครับและในเวลาต่อมาครับเขาก็ก่อตั้งแก๊งเทนจิกุครับเขาก็กลายเป็นหัวหน้าแก๊งเทนจิกุด้วยเลยครับเจ้านี่คือเก่งแข็งแกร่งมากอีกเช่นกันครับก่อนที่ศึกระหว่างแก๊งเทนจิกุกับแก๊งโตมันจะเริ่มต้นขึ้นนะครับเขาได้ทำการเล่นงานพวกแก๊งระดับท็อปของโตเกียวสลาบคาบเลยครับผมคือประมาณว่าจะประกาศศักดานะครับก่อนที่จะเริ่มศึกกับโตมันนะ แล้วคือแบบโหดมากนะครับแต่ละคนดูแบบตัวโตๆดูเป็นผู้ใหญ่ทั้งนั้นนะครับแต่ว่าโดนอิสนะนี่คือตบเรียบครับในตอนที่ต่อสู้กับไมกี้ครับเขาเป็นคนที่ต่อสู้กับไมกี้ได้นานที่สุดแล้วครับในเหล่าบรรดาศัตรูไมกี้ที่เคยรับมือมาครับคือคนอื่นๆนะครับก็อาจจะมีการรับมือไมกี้ได้บ้างนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ก็โดนไมกี้นะครับเตะหลับเตะหลับกันไปซะทุกคนนะครับแต่สำหรับอิสนะครับผมก็มีการต่อสู้ที่สูสีกับไมกี้แบบช่วงระยะเวลาหนึ่งเลยครับต่อสู้แลกหมัดกันอย่างดูเดือดครับผัดกันต่อยผัดกันเตะครับถึงแม้ว่าบทสรุปในการต่อสู้ท้ายที่สุดแล้วครับชัยชนะเนี่ยก็ยังคงตกเป็นของไมกี้ไร้เทียมทานนะครับแต่ก็ต้องยอมรับครับว่าถ้าพูดถึงการต่อสู้ในช่วงวัยรุ่นในวัยละอ่อนเนี่ยผม อิสนะนี่เป็นคู่ต่อสู้กับไมกี้ได้ดีที่สุดแล้วครับแล้วก็ต่อสู้กันได้นานที่สุดแล้วนะแล้วก็มาถึงอันดับที่1เป็นใครไม่ได้ครับนอกจากเขาคนนี้เลยครับซาโนะมันจิโร่หรือว่าไมกี้นั่นเองครับชายผู้ได้ชื่อว่าไร้เทียมทานครับก็ไร้เทียมทานสมชื่อนะครับผม ศัตรูไม่ว่าจะใครต่อใครที่เผชิญหน้ากับไมกี้ครับโดนตบเละอะไรกันไปทุกคนครับก็ในบรรดา10อันดับที่ผมไล่ๆมานะครับแต่ละคนเนี่ยเก่งมากเก่งน้อยเก่งอะไรก็ว่ากันไปครับมันไม่มีใครสู้ไมกี้ได้เลยนะครับแล้วก็ ตลอดการ์ตูนทั้งเรื่องที่ดำเนินมานี่ครับเราก็จะไม่ได้เห็นไมกี้ที่เจ็บแบบสะบักสะบอมหรือว่าเจียนอยู่เจียนไปช้ำหนักอะไรนะครับมันก็มีเหตุการณ์ที่ไมกี้นะครับโดนมือโดนเท้าอะไรไปบ้างนะครับแต่ไมกี้เองก็ไม่ค่อยจะได้เจ็บหรือโอดโอยอะไรสักเท่าไหร่ครับไม่ค่อยออกอาการอะไรมากครับก็เป็นคนที่เก่งแบบสมบูรณ์ perfect นะครับมีลูกเตะที่โคตรจะรุนแรงครับส่วนเรื่องความอึดก็ไม่เป็นรองใครครับเป็นคนที่ยืนหนึ่งในการ์ตูนเรื่องนี้ครับแล้วทั้งหมดนี้ก็คือ10อันดับหัวหน้าแก๊งเหล่านักเลงฝีมือดีสุดแข็งแกร่งโหดสัตว์รัสเซียในการ์ตูนเรื่องโตเกียวรีเวนเจอร์ครับในการจัดอันดับครั้งนี้นะครับก็ผมจัดอันดับขึ้นมาเองแล้วก็เรียงเองนะครับถ้าผิดพลาดประการใดหรือว่าไม่ถูกใจต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับถ้าใครมีความคิดเห็นที่แตกต่างครับว่าคนไหนควรอยู่อันดับที่เท่าไหร่ครับแตกต่างจากที่ผมบอกไปนะครับก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยแสดงความคิดเห็นกันที่ใต้คลิปนี้ดูได้ครับผมขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมคลิปนี้ครับดูเสร็จแล้วกดไลค์กดแชร์ให้กับเราด้วยครับแล้วเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรด KOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ